จ้าสวัสดีครับพี่น้องปองปลาสบายดีกันสุขสุขคนพี่น้อง อืม สวัสดีพี่น้องปองปลายสุขสุขคนสวัสดีไปหา เอฟ ซี นะคะทั่วโลก ไปทางสปปลาวนำนะคะไปทางต่างประเทศนะคะพี่น้องกินข้าวนำกันกับยายบลนะคะมื้อนี้พ้อกันสายๆง่ายแก่ๆมื้อนี้มีหยัง มาสู่กินมาติ พี่น้อง ยายบลซุปหน่อไม้นะคะซุปหน่อไม้แบบบานๆเฮา ใส่บักพริกดิบขั่ว ขั่วหอมขั่วกระเทียม อันนี้เป็นปลาดุกแดดเดียวทอดพี่น้อง นะอันนี้ขั่วดักแด้พี่น้องบัดนี้เบิ้งผักของเฮาผักสด ผักสดผักลวกนะคะมามามาพี่น้องกินข้าวนำกัน มื้อนี้บ่ บ่หลายใจห้างพี่น้องหิวข้าว เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วชั่วสีอันนั้นอันของพอนั่น เราหมกปลาไหล เราหมกปลาไหลอันใส่หอมผักซี่ แต่ว่ายายบลบ่บ่พากันกินน้ำเหล้าก็เลยเฮ็ดกินแบบนี้ อืม โดนๆได้กินพี่น้อง ฟังเสียงรถ เตือง ผักบ้านๆอืม หน่อไม้นี่เป็นหน่อไม้ถุงเลยพี่น้องเป็นหน่อไม้ถุงอันเฮาเอามาเคี่ยน ต้มใส่ใบยะนาง ต้มใส่ใบยะนางแล้วเฮาก็มาสุป อืม แนวขายหลายหลายพี่น้องเจ้ามา ใบหอม มื้อนี้บ่ได้เอาปลาแดกบองมากินนกกินหลายอย่างก็เลย กินบ่เบิดกินบ่ทันพี่น้อง ข้าวเหนียวเบิ่ง ข้าวเหนียวร้อนๆ กินแล้วสิเฮ็ดหยัง มื้อนี้ยายบลสิเฮ็ด ปลาร้าบองพี่น้องเมื่อวานนี่เฮ็ดอัน เมื่อวานนี่ปอกหอม ปอกหอมปอก อันนั้นแล้วเฮ็ดแล้ว เฮ็ดอัน พริกปลาทู วานเฮ็ดพริกปลาทูเรียบร้อย มันสิเฮ็ดปลาร้า ผู้ใดยังบ่ทันได้สั่งผู้ใดยังบ่ทันได้ซิม ออเดอร์เข้ามาเด้อพี่น้องลองเบิ่ง ปลาร้าบองสูตรยายบล ดักแด้ ดักแด้ขั่ว ขั่วเส้นรสดีพี่น้อง ครับ ปลาดุกทอดแดดเดียวมั้ง กรอบๆ กินข้าวผู้เดียวเด็กน้อยไปหุ่น ใส่ให้ไป เอาข้าวจากไข่ ลูกสาว หอบกันกระดูกมันขึ้นรถ ซาเล้งไป บ่อยู่ไกลดอกจ้า เอาไปน้ำ เอาไปบ่ได้มันเขาบ่บ่เลี้ยวพี่น้องมันมันมันแซวมันดื้อ บ้านๆเฮาพี่น้องซุปหน่อไม้กับข้าวเหนียว ผักหลายๆมันหาผักลวกผักลวกก็มี ยายบนมักอัน ผักกาดขาวลวกมันหวานดีพี่น้อง มื้อเช้านี่ก็เกือบวินอีก แต่ว่าเมื่อคืนนี่นอนตะเว้นเลย ผู้ใดโทรมาก็บ่ได้รับผู้ใดส่งข้อความมาก็บ่ได้อ่านพี่น้อง กินยาแล้ว พยายามเบิ่งเจ้าของนะ เป็นมาแล้วยาก กินผู้เดียวก็แซ่บผู้เดียวล่ะเป็นหยังก็ได้กินผู้เดียววะติ พอแล้วก็สิกินหนึ่งหมกปลาไหลกำลังหนึ่งอยู่ ยายบางก็บอกอย่ามากินน้ำเห็ดงานบ้านอยู่งอกๆเลย บ่ได้ตำบักหุ่งซุ่มกันหลายมื้อแล้ว ยายบนนั่งกินอยู่หน้าบ้าน บ้านนี่สีอิฐแดงๆนี่เป็นอิฐโชว์หน้าหน้าห้องบนห้องนอนยายบงพี่น้อง เข้าไปข้างในเป็นห้องนอน อ๋ออยากให้กินน้ำเด้พี่น้องเอ้ยซุปหน่อไม้ ผักสดๆ มื้อยายบลกินอัน กินบักหำแปกินบักม่วงกินอันปลาแดกบองมื้อน่ะ มันร้อนคิดอยากแฮง พอกินแล้วมื้อรุ่นมานั่นล่ะอาการบ่ดี ก็ตำบักหุ่ง ถือกันคัก ปลาทอด จักสิไปไสแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย ยายบลเฮ็ดแล้วก็สิได้โพสต์ขาย ปลาร้าบอง พริกปลาทูน่ะ สิโพสต์ขายสิได้ รีวิวขายของให้ของพอได้เงินใช้พอได้ค่าน้ำค่าไฟค่าใช้จ่าย สิมีลูกค้าขาประจำเฮาแหละพี่น้อง เอฟ ซี เฮาแหละ เบิดแล้วเพิ่นก็สั่งเบิดแล้วเพิ่นก็สั่ง อืม ดังแซ่บนำผักกาด ผักกาดขาวมันมันหวานหวาน แซ่บ แตงกวากับหวานพี่น้อง ไก่หน่อยก็ดื้อดื้ออืม เฮ้ย อืม น้ำหมูเจ้าขึ้นมาเพิ่งบ้าน เอาบ่ทันตื่นมันตื่นก่อนล่ะ อยากลงทงอยู่พี่น้องแต่บ่ทันได้ว่าง ลงทงไปหาขุดปูไปแง่มดแดง เริ่มแล้ว เริ่มสิมีมดแดงแง่แล้ว ยายบลบ่ทันมีเวลา บ่ใครสำบายนำพี่น้องให้เซา ให้เซาวินเซานั่นก่อน อืม ผักหลายๆไปจะค้ำกิน มันมันดักแด้ก็ได้ มีกิริดยังกิริดอยู่เครื่องโลพี่น้อง บ่ทันได้คั่ว ซื้อมา ห้าสิบบาท ดักแด้ห้าสิบบาท คนเฮาก็กินได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยกินหลายปานใด กินแล้วก็จะคั่วหอมคั่วกระเทียม คั่วข่าตะไคร้เฮ็ดปลาแดกบอง อิ่มแล้วพี่น้อง อืม หวานมาแตงกรอบ กรอบกรอบหวาน เมื่อคืนคันเลิกบ่เข้านอนนำ เดึกๆมา แมวใหญ่แต๋วสิมันกัด น้องเปาอะ มากัดกันอยู่แล้ว ยายบลได้ลุกมาไล่ตีสามคืน เอฟซี อิชีกับเอฟซีคันเลอ <laughs> ขึ้นฮอดคันเลอขึ้นฮอดอิชีถ่ายแมวเบิ่งในยายซั่น แมวก็บ่เป็นใจบ่อยู่บ้านจักเทื่อแมวก็ได้ อืมพี่น้อง ใบผัก ต้นหยังสีอ้วงๆสีหวาน อืม เออ ดักแด้พี่น้องดักแด้ กินเพื่อแล้วเด้อกินเพื่อแล้ว กินเพื่อเอฟซีสุโขสุคนเหรอ อืม คักขนาดพี่น้องเอ้ย ทำมาหากินเนาะพี่น้อง ต้มผักต้นผักเรียบน อืม อัวอัวอ่อนๆพี่น้อง กินสดๆแต่แซ่บหวาน ผักกาดขาวปี อันที่มันห่อแล้วบัดนี้มัน เขากินบ่ทันมันก็ผุออกผุออกแล้วมันก็แทงแทงยอดขึ้นจังซี้ บัดนี้แทงยอดขึ้นพี่น้องอ่อนๆสิเฮามาลวกมากินได้ ตอนนั้นมันก็แก่ มันกินบ่ทันมันก็สิแก่ อืม ยายบลมีของหวานตบท้ายพี่น้อง จ้ะ มีอินทผลัมพี่น้องมีอินทผลัม อินทผลัมเต็มกล่องนี่ครึ่งกิโลไหม เต็มกล่องนี่ครึ่งกิโลพี่น้องยายบลสั่งมาหกกล่อง หกกล่อง สามร้อยสามร้อยสามสิบบาท เนื้อหวานฉ่ำดีดีพี่น้อง หกหกกล่องสามร้อยสามสิบบาท กล่องละครึ่งกิโล
นาฬิกาบ่เพิ่นสิบเอ็ดโมงแล้วบ่
ก็สิบเอ็ดโมงตัวพ่อ
ติ
เออมันก็สิเที่ยงเลยดิพาเพลเลยดิ
ว่านาฬิกาบ่สิบเอ็ดโมงเด้อ เขามาแล้วบ่ได้กิน
เลาะบ้านหลายซั่นแหล้ว นี่เนื้อย่างฉ่ำเลยพี่น้อง อินทผลัมอบแห้งอบ เขาอบ แซ่บแซ่บ บ่ถือว่าแพง ครึ่งกิโลแม่นี่แม่ เด็กน้อยยังมาให้ไปเอาค่าตะไคร้บ้านยายจงยังวะ สุกเปล่า
ไม่ทันสุกหรอก กินแม่มันเถอะ
กินบ้างกินกินซุปน้ำใหม่บ้าง
กินเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม มันหยำมาเลยหรอก แข็งเจ้า
แข็งสิ
อืม นักแดด
บ่
เอา
ก็ต้องเด็ด
โอ้ยตายพี่น้องตายอีไม่กินข้าวน้ำ <laughs> ตายอีไม่กินข้าวน้ำหรอเด้อพี่นัทเด้อพี่นัทเพิ่นอี เพิ่นเบิ่งอยู่เด้เพิ่นถามหาเจ้าเรื่อยอยู่
ไป
พอไปใส่คือบ่เห็นนั่นกินข้าวน้ำกันจักเที่ยโอ้ยบ่กินพอกันจักบ่กินพร้อมกันจักเที่ยดอกแล้วเลาะบ้าน เอฟ ซี ล่ะเนาะ <laughs> อ๋อ เอฟ ซี เราบ่รู้จักดอกพี่น้องเราบ่รู้จักว่า เอฟ ซี อีหยัง <laughs> พี่น้องแล้วฝากเงินมาให้ใช้ บอกว่าพ่อ เอฟ ซี ฝากเงินมาให้ใช้ เป็นผู้จังใดล่ะ เอฟ ซี อีหยังเป็นผู้จังใด เห็นหน้าเขาอยู่บ่บ่เห็นแล้วเพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่น <laughs> กินสองมื้อแล้วกล่องนี่ยังบ่ทันได้เบิดอยู่พี่น้อง กระปุกนี่มันครึ่งกิโล มันก็หวานเนาะเฮาก็กินได้บ่หลาย เจ้ามักอยู่หวะ ถามพอแล้วว่าจะว่ามันอิหยังบักทันบักทันเชื่อมกันนะ มันบักทันเชื่อมอินทผลัม บ่เฒ่าเคยกินเนาะ มันแม่นมันเชื่อมดอกเขาอัน เขาอบ มีแต่น้อยพี่น้อง เหนียวดี เอาละบัดนี้พี่น้องเอ้ย หลายนาทีแล้วกินข้าว เอิ้นพี่น้องมากินข้าวนำกัน กินเพื่อเลยเด้อพี่น้องเด้อกินเพื่อแล้ว